Moon ไปกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามานั่งฟังนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติดีกว่า ขณะนี้ราคาบิตคอยน์เนี่ยทะลุแนวต้านที่สาม สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์ได้แล้วนะครับ ฉะนั้น การวิเคราะห์ของชาวต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่าราคาบิตคอยน์น่าจะไปถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ได้ โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกัน แล้วก็ข้อมูลอันนี้นะครับมาจาก TradingView ราย สี่ ชั่วโมงนะครับเขาบอก Bitcoin เนี่ย ก็พุ่งนะไปถึง สี่หมื่นสามพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์ ซึ่งแนวต้านเดิมเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ เมื่อคืนนี้ นะครับแนวต้านก็มีการปรับขึ้นมา ตอนนี้ปรับขึ้นมาอีกแล้ว แต่ในวันนี้นะครับนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็ได้มาวิเคราะห์ว่าเฮ้ย บิตคอยน์มันเป็นไปได้เหรอที่จะราคาอัพขึ้นไปถึง สี่หมื่น เจ็ดพัน ดอลลาร์ ฉะนั้นวันนี้เราดูทีละประเด็นนะครับ ประเด็นที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเน้นไปพวก กลุ่มพวก short นะครับบิตคอยน์ หรือตลาดฟิวเจอร์ต่างๆเนี่ย เขาบอกประเด็นแรกเนี่ยน่าสนใจมาก บิตคอยน์ได้รับการสนับสนุนที่ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ คือสามารถส่งราคาไปถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ได้ ทำให้เกิดการบีบสั้นในสถานะ short นะครับ ซึ่งมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ได้ถูกเจ๊งไปนะครับ หรือว่า ต้องสูญ เงินจำนวนนี้ไปเลย แล้วตอนนี้นะครับข่าวของ Binance นะ มีการปิด ตลาดฟิวเจอร์นะครับ หลายที่ไม่ว่าจะยุโรปแล้วก็ฮ่องกง เขาบอกประเด็นนี้น่าสนใจ ถ้า เมื่อ ในสถานะตลาดตอนนี้ ถ้ามีการปิด short Bitcoin เนี่ย บิตคอยน์ก็สามารถที่จะปีนขึ้นไปถึง สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่านะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ย ย้ายจากตลาดฟิวเจอร์ เอาเงินย้ายจากตลาดฟิวเจอร์เนี่ย มาในตลาด spot นะครับ เพื่อมาเทรดบิตคอยน์มันเพราะมันขาขึ้นแล้วนี่ จะไปตลาดฟิวเจอร์ทำไมนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้เป็นสมมุติฐานนะครับ และก็เป็นการวิเคราะห์ของข่าว อย่าเพิ่งเอาอะไรเป็นจริงเป็นจัง ว่ามันต้องไปราคานี้จริง โอเคครับ เรามาทบทวนกันก่อนนะ คือไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ราคา Bitcoin ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ข้อมูลจาก Bybit เขาแสดงให้เห็นว่าสถานะการ short นะครับ มูลค่าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ที่ถูกชำระไปหรือเสียไปอ่ะนะ ภายในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าความแตกต่างของระดับที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ จะทำให้เกิดการเขาเรียกว่า sideway นะครับ อยู่ประมาณเนี้ย นิ่งๆ อยู่ประมาณเนี้ยหลายครั้งนะครับ และผลักดันให้ราคาบิตคอยน์สูงขึ้นไปอีกในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เมื่อมีการ sideway ก็มีการปรับราคาบิตคอยน์ขึ้นไปอีก และราคาบิตคอยน์พอเวลา sideway ก็ปรับฐานลงมาอีกนะครับ ทำให้ราคาเนี่ยมันร่วงลงมาที่ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เราก็ปรับขึ้นไปอีก เนื่องจากมีการ sideway ระยะสั้น แต่อย่างนี้นะครับ อนาคตเนี่ยราคาบิตคอยน์เนี่ยถ้าไปถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ในการวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นระยะสั้นนะครับ มันเป็นระยะสั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางเทคนิคอะไรอ่ะ มันก็มันก็มีหลายประการนะครับ หรือมันมีประมาณ สอง หรือ สาม ประการด้วยกัน ที่จะเป็นแนวโน้มขาลงในระยะกลางนะครับ แต่อนาคตก็อาจจะขึ้นก็ได้ มันมีข้อมูลที่คนให้ความคิดเห็นตรงเนี้ยอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด สองสาม ความเห็นด้วยกัน โอเคครับ eToro คนนี้เขาวิเคราะห์ว่าไง เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันมีเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ร้อยวันนะครับ เป็นแนวรับอีกครั้งหนึ่ง และจะทำระดับที่สูงขึ้น การพัฒนาเหล่านี้จะชี้เห็นว่า Bitcoin ในตอนนี้มีแรงกดดันในการซื้อ ซึ่งจำเป็นต้องแตะเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่ สองร้อย วัน ที่อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และก้าวต่อไปนะครับ เขาก็เลยใช้ตัววัดอย่างนี้นะครับ คือว่าเขาใช้เครื่องมือของเขาเนี่ยในการวัดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม และเขาคาดว่าการเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะเริ่มวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้แหละ และมันจะขยายไปสู่ราคาที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์ ก็เหมือนรอบของครั้งที่แล้วนะครับ ที่ราคาอยู่ที่ช่วง สามหมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่ง พัน นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าช่วงนี้ในไตรมาสที่สามเนี่ยจะเป็นอย่างที่ eToro มองหรือเปล่านะครับ ที่ราคา Bitcoin จะอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าผลลัพธ์เนี้ยจะขึ้นอยู่กับความสามารถของสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำในการเคลื่อนที่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยที่ สองร้อย วัน และอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกราฟจาก TradingView เขาเรียกว่ากราฟราคา Bitcoin ดอลลาร์นะครับ แม้ทางเทคนิคจะแนะนำว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่ สองร้อย วันนะครับ สามารถทำหน้าที่เป็นแนวต้านที่สำคัญในช่วงขาขึ้น แต่ประวัติทำธุรกรรมแสดงให้เห็นว่าไม่มีอุปสรรคด้านอุปทานที่สำคัญในอนาคตคือการขายนะครับ มายังไม่ค่อยมีการเทขาย ฉะนั้นพื้นที่ดอกเบี้ยเพียงแห่งเดียวที่อาจจะรับแรงกดดันการซื้อบางส่วนที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ อันนี้คือแนวต้านนะครับที่มันพิสูจน์แล้วว่า Bitcoin อ่ะต้องทำราคาในนี้นะครับที่เพิ่งเกิดขึ้น ตรงเนี้ยที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ฉะนั้นเขาเชื่อว่ายังไม่มีการเทขายนะครับ ยังไม่มีการเทขาย แล้วต่อไปนะ ในระดับเนี้ยอยู่เกือบประมาณ สามหมื่น แห่งที่เคยซื้อมากกว่า สามแสนห้าหมื่น บิตคอยน์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าราคาบิตคอยน์นะครับ จะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงการเข้าซื้อมากกว่าการเข้าขายหรือเปล่านะครับ หรือการการทำกำไรเนี่ยนะครับ ก็มีการอย่างคับคั่ง ก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยจะไปได้เท่าไหร่ มันมีทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ อีกกลุ่มชื่อ Cemetery นะครับ เขาบอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่นักลงทุนจะพยายามที่จะทำให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยทำลายแนวต้านไม่ได้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยไม่ต่ำกว่าระดับแนวต้านเดิมนะครับ ที่ประมาณช่วง สามหมื่น นะครับ พยายามที่จะให้อยู่ช่วง สี่หมื่น แล้วล่ะ เขาสรุปอย่างนี้นะครับ และเขาก็สรุปอีกว่า ไอ้ซึ่งเนี่ยจะทำให้แนวโน้มขาขึ้นของ Bitcoin ช้าลง อย่างไรก็ตามคำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นอีกครั้งในระดับราคาปัจจุบัน ที่อนุญาตให้ Bitcoin ฝ่าแนวต้านหรืออุปสรรคนี้อาจเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ Bitcoin นะครับ สามารถที่จะกลับขึ้นมาในราคาที่ต้องการก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นในเรื่องของประวัติการทำธุรกรรมของ Bitcoin นะครับ อันเนี้ยที่มาของคือ Into the Block เขาบอกงี้ว่าสิ่งที่น่าสังเกตว่าตอนนี้ระดับที่ สี่หมื่น ดอลลาร์เนี่ยได้กลายเป็นแนวรับแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ คือว่านักลงทุนเนี่ยพยายามทำลายคลื่นใต้น้ำนะครับ ให้ราคา Bitcoin เนี่ยไม่อยู่ที่ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ และได้กลายเป็นแนวรับแล้วนะครับ ที่ สี่หมื่น ดอลลาร์ มีแนวโน้มว่าจะมีบทบาทที่สำคัญในแนวโน้มขาขึ้นของ Bitcoin การทำการขายทำกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันที่จะทำให้ Bitcoin นะครับ โอเคครับ เรามาทบทวนแนวรับด้วยกันนะ แนวรับมีทั้งหมด สาม ช่วงคือ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ และก็ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ สาม ช่วงนี้แหละ จริงๆผมอยากแก้นะ เป็น สองหมื่นแปดพัน มากกว่านะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ประมาณนี้นะครับ และท่านผู้ชมคิดว่าราคา Bitcoin นะครับ ก็นักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มมีการวิเคราะห์แล้วว่าราคา Bitcoin จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าสู่ตลาดกระทิงนะครับ แล้วก็พอมันขึ้นไประดับหนึ่งเนี่ย มันจะสู่การไซด์เวย์ อย่างที่เขาวิเคราะห์กันอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ยครับ ประมาณนี้น่าจะถึงการไซด์เวย์ ท่านคิดว่าราคา Bitcoin จะพุ่งขึ้นถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ย เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน เป็นไปได้กดหนึ่งนะครับ เป็นไปไม่ได้กดสอง แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน เราก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนได้ติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามี สี่ ช่องทางด้วยกัน คือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แนะนำว่าให้ทักมาที่เดียวคือ Facebook แล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีอาจารย์ มีเพื่อนนะครับ ที่ช่วยในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ ก็ดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เรามีสองสปอนเซอร์หลักนะครับ ที่สนับสนุนเราก็คือ ออซอน นะครับ หนึ่ง แพลตฟอร์มนะครับ ที่ทำกำไรด้วย เอ ไอ Robot และอันที่สองนะครับ คือ Copycat นะครับ อันนี้ก็เป็นการ Copy Trade นะครับ มีหลาย Business Model เลย ทั้ง Copy Trade และก็การซื้อเหรียญเพื่อใช้ในการสร้างผลตอบแทนให้กับท่านนะครับ มันเพิ่งเปิดไปเมื่อวานนี้ Pre-sale วันที่ หก สิงหาคมเวลา สามทุ่มนะครับ จำกัดที่ สี่ ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่สิ สามอันใหม่นะครับ สาม ล้าน แล้วเว็บไซต์เนี้ยรีบนะครับ เพราะครั้งที่แล้วอ่ะ สิบสี่ ชั่วโมงหมดละ ครั้งนี้น่าจะหมดเร็วอยู่นะครับ ผมก็ว่าจะซื้อเหมือนกันนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็พยายามนะครับ ที่จะพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ